ครับจากกระแสการใช้กระชายในการรักษาโควิดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระชายป่าทำให้พี่น้องประชาชนนะครับได้เข้ามาในพื้นที่อุทยานแห่งชาติในการเก็บหากระชาย นะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าที่ป่าไม้เจ้าที่อุทยานนะครับก็มีการอรุมอร่วยให้กับพี่น้องประชาชนโดยตลอดมา แต่ช่วงหลังๆเนี่ยนะครับก็มีการเก็บแบบขุดรากถอนโคนนะครับ ทำให้มีการสุ่มเสี่ยงนะครับต่อการที่จะทำให้กระชายเนี่ยสูญพันธุ์ไปจากป่าได้ ทางส่วนอุทยานแห่งชาติสำนักบริหารพื้นที่รักที่ สิบหก จึงได้จัดทำ คลิปวิดีโอนะครับซึ่งเป็นคลิปวิดีโอในการ สอนวิธีการขยายพันธุ์นะครับเพื่อที่จะให้ ราษฎรพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รู้จักวิธีการขยายพันธุ์ที่ถูกต้องรวมทั้งการเก็บหาเก็บหาอย่างไรให้มันยั่งยืนนะครับเพื่อที่จะร่วมกันรักษากระชายป่าให้อยู่คู่กับป่าอุทยานแห่งชาติตลอดไป ครับ
ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับกระชายแดงนะครับ ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของกระชายแดง กระชายแดงเป็นพืชสมุนไพร เป็นไม้ล้มลุก ลักษณะทั่วไปคล้ายกระชายเหลือง มีอายุหลายปี มีลำต้นใต้ดิน ส่วนเหนือดินจะมีแค่ใบ กาบใบ ดอก และผล กระชายเป็นพืชที่มีรากสะสมอาหารใต้ดิน หรือที่เรียกว่าเหง้า หัวกระชาย นมกระชาย กระโปกกระชาย โดยกระชายจะเป็นพืชที่ชอบดินร่วน ระบายน้ำได้ดี อยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ และในช่วงฤดูฝนจะแตกยอดขึ้นเหนือพื้นดิน หรืออาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งปีหากดินมีความชื้นเพียงพอ ลักษณะใบของกระชายแดง กระชายแดงเป็นพืชใบเดี่ยว รูปใบแกมหอก โคนใบสอบ ความกว้างของใบประมาณ สี่ถึงแปด เซนติเมตร ความยาวของใบประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร โคนกาบใบและหลังใบของกระชายแดงจะมีสีแดง ลักษณะของดอกกระชายแดง ดอกกระชายแดงจะมีลักษณะเป็นช่อดอกโผล่จากระหว่างกลางยอดถึงโคนใบ โดยดอกจะมีสีขาวอมชมพู ลักษณะของกระชายแดงกับกระชายเหลือง หรือที่เรียกว่ากระชายบ้าน มีความแตกต่างกันที่เนื้อด้านในของกระชายแดงจะมีสีเหลืองแกมส้ม เหง้าของกระชายแดงจะมีกลิ่นฉุนน้อยกว่ากระชายเหลือง ซึ่งขนาดใบของกระชายแดง จะมีขนาดเล็กกว่ากระชายเหลือง สีของกาบใบ โคนใบก็จะมีสีแดง ซึ่งเป็นลักษณะเด่นที่เห็นได้ชัดที่สุดของกระชายแดง ต่อไปเราจะพาเข้าไปในพื้นที่นะครับ เข้าไปดูวิธีการเก็บกระชาย เก็บอย่างไรให้ยั่งยืน ไม่ให้กระชายหมดไปจากพื้นที่ของเรานะครับ ตามไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูวิธีการเก็บหากระชายป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติกันค่ะ ว่าการขุดลักษณะไหนที่ควรทำและการขุดลักษณะไหนที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งค่ะ เหตุผลก็คือในพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาตรา หกสิบห้า การเก็บหาหรือการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติที่สามารถเกิดใหม่ทดแทนได้ตามฤดูกาล เช่น กระชายป่านั่นเองค่ะ เพื่อนำมาใช้ในการดำรงชีพตามวิถีชุมชน หรือวิถีชีวิตดั้งเดิม ที่อยู่โดยรอบพื้นที่อุทยานแห่งชาติ พูดง่ายๆก็คือ เราสามารถเข้าไปเก็บกระชายป่าออกมาเพื่อใช้ในการดำรงชีพ หรือใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ โดยมีปริมาณที่อนุญาตให้เก็บหาได้ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความยั่งยืนในการใช้ และการทดแทนของกระชายป่าในปีต่อๆไปด้วยค่ะ แต่ถ้าเราเข้าไปเก็บกระชายป่าออกมาในปริมาณที่มาก เกินกว่าจะอนุญาตให้เก็บหาได้ เพื่อนำออกมาขาย อันนี้ไม่สามารถกระทำได้นะคะ และที่สำคัญมีความผิดด้วยนะคะ ค่ะ เราไปดูตัวอย่างการเก็บหากระชายป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติกันค่ะ ว่าการขุดลักษณะไหนที่ควรทำและการขุดลักษณะไหนที่ไม่ควรทำ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการเก็บหากระชายป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติ ที่ผิดวิธีนะคะ ดังนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับการเปิดหน้าดินเป็นบริเวณกว้างลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นการเก็บกระชายป่าโดยเก็บลำต้นและเง่าไปทั้งหมดนะคะทำให้ในปีต่อๆไปนะคะ กระชายป่าบริเวณนี้ไม่สามารถแพร่พันธุ์ได้นะคะ ส่งผลให้ ในปีถัดๆไปนะคะ กระชายป่าบริเวณนี้จะลดจำนวนลง หรืออาจจะไม่พบกระชายป่าบริเวณนี้อีกต่อไปค่ะ ซึ่งวิธีการนี้นะคะ เป็นวิธีการที่ไม่สมควรทำอย่างยิ่งค่ะ
เจ้าหน้าที่ขออนุญาตตักเตือนครับ
ค่ะสำหรับวิธีการเก็บหากระชายป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติที่ถูกวิธีนะคะ ดังตัวอย่างนี้เลยค่ะ การขุดกระชายป่าลักษณะในนี้นะคะ เป็นการขุดเอาลำต้นและเง่านะคะ ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นการขุดเลือกเอาเฉพาะเง่านะคะ ที่เพียงพอต่อการใช้ในชีวิตประจำวันไป และคงเหลือกระชายป่าส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อไว้ในการขยายพันธุ์ในปีต่อๆไปค่ะ ซึ่งการกระทำเช่นนี้นะคะ ส่งผลให้ในปีต่อๆไปเนี่ย พื้นที่บริเวณนี้นะคะ ก็จะยังพบกระชายป่าในจำนวนที่เท่าเดิมหรืออาจจะเพิ่มขึ้นต่อไปค่ะ ซึ่งการกระทำลักษณะนี้นะคะ ถือว่าเป็นการกระทำที่สมควรค่ะ ค่ะสำหรับฤดูการเก็บเกี่ยวกระชายป่าที่เหมาะสมนะคะ จะเป็นช่วงที่ลำต้นของกระชายป่านะคะ มีสีเหลือง หรือลำต้นแห้งนะคะ ซึ่งจะอยู่ในช่วงระยะเวลาประมาณเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมกราคม หรือหลังจากนี้ค่ะ ซึ่งช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ จะทำให้เราได้เหง้ากระชายที่เหมาะแก่การนำไปใช้ประโยชน์ค่ะ